ใส่เสียงเข้าไปหมุนอย่างนี้
อืม
ให้มันตรงนี่ถ้าตรงแล้วเราก็ กดเข้าไปเลย
อ๋อพี่สอนน้องนะ
พอมาก
<laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เพลงมันไม่ได้มันขนาดนั้นนะ
<laughs> ดนตรีอยู่ในหัวใจ ใช่ไหมคะ อ๋อคนนี้มันไหมเนี่ยคนเนี้ย
พิมพ์หาใครนี่นี่นี่เห็นไหมเพื่อนพี่ไลน์มาหาแล้ว
อือหือ
พี่ไลน์มาหาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ตัดผมหน้ามานะ
โทรไหม โทรไหมไม่โทรหรอก ไม่โทรหรอกเนาะโอ๊ย โอ๊ยพี่ไปเล่นดีกว่า พี่ไปเล่นตรง
ให้น้องยืมเล่นหน่อย
หน้านั้น
ให้น้องยืมเล่นก่อนพี่ลิน
อามี
ให้น้องยืมเล่นก่อนลิลิน โอ้โห เห็นไหมพี่อ่ะใจดี แบ่งของเล่นให้น้องด้วย
เดี๋ยวโยนนะเดี๋ยวโยน
อย่าโยนนะ เดี๋ยวของพี่พังนะ
ถ้าโยนพี่ตีนะ
โอ้ อย่าโยนนะครับ โอ้โห ดูถือคอม ดูถือคอม พี่ใช้คอมจริงแล้ว พี่ตอนนี้ห้าเอ้ย ไม่ใช่5 ขวบ6 ขวบ4 เดือน พี่เรียนเร็วค่ะ ตอนนี้พี่จบป.1แล้ว ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.98 นะพลาดวิชา การงานไปนิดหนึ่ง
หนูตก
ไม่ได้ตกค่ะ แค่ไม่ได้เกรด 4วิชาการงานก็เลยเหลือแค่
ล้อเล่น
3.98 นะคะ
ฉีกอย่างนี้เลยค่ะฉีกตรงนี้ปื้มเล้
แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นป .2 แล วด้วยวัย6
ย
ขวบ 4 เดือน ว้าวอู้เต็มเลยเต็มเลยของเล่นเต็มเลย
นี่พิซซ่า
อ่ะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
อันนี้ขนมเค้ก